สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็นำ วัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทมาให้ทุกท่านได้ รับชมกันเช่นเคยนะครับวันนี้ขอนำเสนอ ขุนแผนจักรพรรดินะครับซึ่งเป็นชุดกรรมการ ก็จะสร้างอยู่ที่ 499 ชุดนะครับในชุดกรรมการแต่ละชุดนะครับก็จะมี 4 เนื้อนะครับก็คือ เนื้อว่าน108ขมิ้นขาว เนื้อ รวมแร่เนื้อแร่นิลดำและก็เนื้อแร่นิลแดง นะครับก็จะให้ทุกท่านมาได้รับชมแต่ละเนื้อนะครับว่าเป็นอย่างไรนี่ก็คือชุดกรรมการในขุนแผนจักรพรรดินะครับที่ออกที่บ้านธาตุประทับ อำเภอ เชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับซึ่ง จัดสร้างขึ้นเพื่อที่จะหา ทุนนะครับในการ สร้างกุฏิร่มเย็นนะครับซึ่งเป็นกุฏิของ องค์หลวงปู่ มหาศิลาสิริจันโทที่บ้านธาตุประทับอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ก็เป็นเนื้อแร่นิลดำนะครับก็เป็น หนึ่งใน วัตถุมงคลในชุดกรรมการนะครับ มาดูวัตถุมงคล องค์ต่อไปนะครับนี่ก็คือเนื้อรวมแร่ นะครับ อยู่ในชุดกรรมการก็จะมี ทั้งหมด4เนื้อนะครับก็คือ เนื้อว่าน108ขมิ้นขาวเนื้อรวมแร่เนื้อแร่นิลดำ เนื้อแร่นิลแดงนะครับนี่ก็เป็น เนื้อรวมแร่นะครับก็เป็นหนึ่งในชุดกรรมการ นะครับก็จะให้ทุกท่านได้ รับชมนะครับใน วัตถุมงคลที่เป็นขุนแผนจักรพรรดิในชุดกรรมการนะครับด้านหลังก็จะมีปั๊มคำว่าปู่หิน นะครับและก็ตอก999นะครับ93ตัว นะครับใต้ฐานก็จะมี รันหมายเลขนะครับ สำหรับชุดนี้ก็เป็น ชุดที่408นะครับจาก499ชุดนะครับนี่ก็เป็น เนื้อรวมแร่นะครับของขุนแผนจักรพรรดิในชุดกรรมการ นะครับองค์ต่อไปก็จะเป็น เนื้อแร่นิลแดงนะครับก็เป็น หนึ่งในวัตถุมงคลที่อยู่ในชุดกรรมการนะครับเป็นองค์ขุนแผนนะครับซึ่งเป็น องค์ใหญ่นะครับเป็นขุนแผนองค์ใหญ่ของ องค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทซึ่ง องค์หลวงปู่ได้เลือกพิมพ์เองนะครับว่าใช้พิมพ์นี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่เป็น ขุนแผน จักรพรรดินะครับนี่ก็เป็น ชุดกรรมการวันนี้มีโอกาสนำมาให้ทุกท่านได้รับชมในการ ลงกล้องส่องให้กับ ทุกท่านนะครับได้รับชมในวัตถุมงคล รุ่นนี้นะครับซึ่งเป็นวัตถุมงคลของ องค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทได้ เมตตาอธิษฐานจิต นะครับ เพื่อหาทุน หารายได้สร้าง กุฏิร่มเย็น ที่บ้านธาตุประทับอำเภอ เชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มาดูวัตถุมงคล องค์ต่อไปนะครับใน ชุดกรรมการ นะครับนี่ก็คือ เนื้อว่าน108ขมิ้นขาว ก็เป็นหนึ่งในชุดกรรมการนะครับนี่ก็คือขุนแผนจักรพรรดิ์ เนื้อว่าน108ขมิ้นขาวนะครับ ก็มีโอกาสนำมาให้ท่านได้รับชมทุกมุมนะครับในวัตถุมงคล ขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับในชุดกรรมการ ขุนแผนจักรพรรดินะครับที่จำนวนการสร้างเพียง 499 ชุดเท่านั้นนะครับซึ่งเป็น องค์ใหญ่นะครับเป็นขุนแผนองค์ใหญ่ที่ออกที่บ้านธาตุประทับอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นการหาทุน สร้างกุฏิร่มเย็นนะครับก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นที่ เจตนาดีเจตนาบุญอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็ขออนุโมทนากับ ผู้สร้างขุนแผนรุ่นนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการนำวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับไม่ว่ารุ่นไหน ก็เหมือนเดิมนะครับเราก็จะ นำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันที่เป็นวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ